flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่ 13/2 ตอน อะไรของเขา นาทีพลาด ผมนั่งมองเพื่อนรักทั้งสอง ที่ตอนนี้นั่งจ้องหน้าผมแบบไม่วางตา ผมละหัวจะปวดกับความคิดบ้าๆของพวกมัน คิดมาได้ว่าผมทำอะไรอย่างว่ากับคุณคนนั้นในห้องน้ำ พวกมึงสองตัว จะจ้องกูแบบนี้อีกนานไหม ผมถามออกมา เมื่อมันไม่มีใครปริปากพูดอะไร นอกจากส่งสายตามองผมเท่านั้น ที มึงกับเขานี่ถึงไหนกันแล้ววะ เป็นไอ้ฝ้ายที่ถามออกมา พร้อมดวงตากลมของมันยังมองมาที่ผมยังรอคำตอบ ก็ไม่ได้ถึงไหนนะ ก็รู้จักเขามากขึ้น แค่นั้น ผมตอบคำถาม พลางมองไปยังโต๊ะที่อีกคนนั่งทำงานอยู่ แล้วทำไมเขาหอบงานมาทำที่นี่ ไอ้บอมถามขึ้น ทำให้ผมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้เวลา 6:25 น.หลังจากที่เมื่อวานคุณบ้านฝั่งตรงข้ามไม่มาที่ร้านทั้งวัน แต่วันนี้เขามาแปลกครับ ขับรถมารอผมอยู่หน้าบ้าน บอกว่าเจ้ออกไปก่อนแล้ว ให้ผมไปร้านกับเขา ใช่แล้วครับ เจ้กลับมาจากต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แต่ทำไมเจ้ไม่รอผมนะ แถมยังให้ผมไปกับเขาอีก มันอะไรกันเนี่ย คุณแฟนครับ ทำตัวดีหรือเปล่าครับเมื่อวาน พอผมขึ้นรถมา คนที่นั่งอยู่ที่ประจำคนขับก็ถามผมขึ้น อะไรของเขาครับ ทำตัวดียังไง อะไรของคุณครับ ผมก็งงนะครับ ถึงได้ถามออกไป คือ หรือผมเผลอไปทำอะไรผิดกฎหมาย ก็ไม่มีนะ มาร์คเล่าให้ฟังว่ามีคนมาเกาะแกะคุณ ถึงคุณจะบอกน้องว่าเป็นแค่เพื่อนก็เถอะ แต่น้องบอกว่าเขาไม่น่าไว้วางใจ อะไรของเขาอีก นั่นเพื่อนผมจริงๆครับ เพื่อนครับเพื่อน ผมบอกเขาไป คิดภาพตามนะครับ ถ้าผมกับไอ้บอมคิดกันมากเกินกว่าเพื่อนแล้วก็ อี ขนลุกครับ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ทำไมผมต้องอธิบายกับเขาด้วยล่ะ จะเป็นเพื่อน หรือจะเป็นอะไร มันก็เป็นเรื่องของผมไม่ใช่หรือไง ยังไง ผมก็ไม่ไว้วางใจ จนกว่าจะเจอคุณคนนั้นก่อนครับ ว่าไปนั่น คุณครับ เราเกี่ยวข้องอะไรกันไม่ทราบครับ คือผมเป็นเด็กในปกครองคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คบใครก็ต้องขออนุญาตงั้นเหรอ ผมพูดพร้อมมองหน้าเขาแบบไม่จริงจังนะ คุณเป็นมากกว่านั้นครับ ปากได้รูปยกยิ้มขึ้นมา พร้อมกับหันหน้ามามองผม รู้เลยครับ ว่าเขาจะพูดอะไร ถ้าเกิดผมถามเขาต่อ ดังนั้นเงียบไว้ดีที่สุดครับ ไม่ถามผมหน่อยเหรอครับ ว่าคุณเป็นอะไรสำหรับผม สายตาเจ้าเล่ห์นั้นส่อแววเจ้าชู้ไม่เบา คงทำให้สาวๆหลงไหลได้ปลื้มมาจนนับไม่ถ้วนแล้วสินะ แต่เสียใจนะครับ มันใช้ไม่ได้กับไอทีหรอกนะ บอกเลย ผมไม่หลงกลคุณหรอก ไม่มีทาง ไม่ถามครับ เพราะผมรู้ว่าผมเป็นแค่เพื่อนบ้านคุณเท่านั้น ถ้าผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นล่ะครับ จอดรถสิคุณ ถึงร้านแล้วนะ ไม่รอให้เขาได้พูดอะไรออกมา ผมก็พูดแทรกขึ้น เมื่อเขากำลังขับรถผ่านหน้าร้านผมไป ผมหาที่จอดอยู่ครับ แล้วค่อยเดินไปพร้อมกัน วันนี้ผมจะอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่นี่เหรอครับ คุณไม่ไปทำงานหรือไง ทำครับ แต่ทำที่นี่ เฝ้าแฟน แล้วพี่แกก็มานั่งจุมปุกอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ไอ้สองตัวที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมเข้าใจผิดนั่นแหละครับ สรุป ที่เขามาเฝ้ามึง เพราะกูว่างั้น ไอ้ปอมว่าออกมา หลังจากที่ผมอธิบายให้มันฟัง ไอ้ที สวยนะมึง มึงก็ยอมยอมเขาไปเถอะ คนอื่นคาบไปรับประทาน จะน้ำตาเช็ดหัวเข่านะคะ กูขอเตือน แต่ยังไม่ทันที่ไอ้ฝ้ายจะได้พูดอะไรอีก คนที่อยู่ในบทสนทนาของพวกผมก็เดินมาเสียก่อน ขอโทษนะครับ ที่เข้ามาขัดจังหวะ คุณเขาว่าออกมา พร้อมส่งยิ้มให้บอมกับไอ้ฝ้าย ก่อนจะหันมามองที่ผม คุณแฟนครับ ผมมีงานด่วนต้องไปแล้วนะ ไม่พูดเปล่าครับ เขายกมือขึ้นมาประคองหน้าผมไว้ พร้อมก้มลงมาใกล้ ในตาสีน้ำตาล จ้องเข้ามาในดวงตาของผม มันเหมือนมีมนต์สะกด ให้ผมหยุดอยู่ที่ดวงตาเรียวคู่นั้น ยังแดงอยู่นิดหน่อย ถ้ายังเจ็บอยู่ ไปหาหมอนะครับ ไม่ก็ไปเอายามาหยอด ขอมือถือด้วยครับ พอเขาว่าออกมา ผมก็ยื่นสมาร์ทโฟนที่วางอยู่บนโต๊ะให้เขาแบบงงๆ ไว้ผมโทรหานะ ทำตัวดีๆนะครับ รู้ไหม พูดจบ คุณเขาก็เดินไปหยิบเอาของที่โต๊ะ แล้วเดินออกจากร้านไปทันที เชียร์ที ถ้าคุณเขาไม่ยิ้มให้พวกกูก่อนหน้า กูจะเข้าใจแล้วนะว่า ตัวเองเป็นอากาศ แม่ง โลกทั้งใบ ไม่ได้สนใจใครเลยจริงๆ นอกจากมึง ไอ้ปอมว่าออกมาทำให้ผมหันกลับไปมอง มันทั้งที่ยังงงกับสถานการณ์ก่อนหน้าอยู่ อะไรของเขากันนะ คุณคนนี้แปลกจริง จะอะไรกันล่ะคะน้องที ก็พี่เขาทั้งหวง ทั้งห่วงไงล่ะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบยังไงก็มีอีบุ๊กนะคะทุกคน สำหรับสายเอ็นสีเอ็นใจที่ทางช่องลงไม่ได้ แล้วก็ความอลเวงต่างๆ เข้าไปเป็นกำลังใจให้คุณไร้ได้นะคะ ช่วงนี้กำลังลด 50% เลย เราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เผื่อมีคนสนใจ ลด 50% จนถึงวันที่ 5 กันยายนนี้นะคะ รีบๆกันหน่อยนะทุกคน แต่ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะสำหรับตอนที่ 13/2 ก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับตอนที่ 14 ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปดูอีบุ๊กกันนะคะทุกคน